เงินติด wallet ไป 50 เหรียญ
ไหนคะ
500 เหรียญ
ประมาณ 3 ปีครับ
เพิ่งเข้ามาสมัครเป็นครั้งแรกครับ
HFM มีสิทธิ์เป็นหนึ่งในใจปะเนี่ย
ก็มีสิทธิ์เป็นหนึ่งในใจครับ กิจกรรมก็เยอะดี โปรโมชั่นเยอะดีครับ ชวนน้องๆมาเทรดที่ HFM อยู่ครับ
เป็นที่หนึ่งในใจครับ เพราะว่าเบิกถอนง่ายไวฉับไวทันทีเลยครับ
ยังไม่เคยเลยครับ มาครั้งแรกเหมือนกันครับ มาดูสัมมนาแล้วก็จะปรับใช้ครับ อยากศึกษาหลาย ๆ ด้านนะครับ เพื่อว่าจะแบบหาทางออกเรื่องอะไรแบบนี้เพื่อมาเทรดเพื่ออะไร
เริ่มจากมหาลัยมันว่างครับ เวลาเยอะ แล้วก็เริ่มเทรดตั้งแต่ตอนมหาลัยละ
อ๋อตอนแรกเพื่อนชวน แล้วก็เราก็เลยสนใจในตลาดนี้เอ้ย มันสามารถทำสร้างรายได้ให้กับเราได้อะไรเงี้ยครับ
น่าจะแนวต้านแนวรับดูแท่งเทียนนะครับผม
ผมสนใจเรื่องของอาจารย์ภูริศที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูข่าวอะไรเงี้ยครับ
น่าสนใจอยู่ครับ เรื่อง Trade News ของอาจารย์ภูริศ
ที่เอาไปใช้ได้แน่นอน ผมคิดว่าน่าจะเป็นของโค้ชอ๋อง ผมชอบของโค้ชอ๋องที่สุดครับ
ชอบของโค้ชพลอยครับ มันเป็นบางสิ่งที่เราไม่รู้
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ ทั้งการ ฝากถอนรวดเร็ว
ของ HFM นี่ผมต้องยอมรับใน Customer Service นะฮะ ของที่นี่ให้ความสนใจกับลูกค้าเยอะฮะแล้วก็เป็น proactive นะฮะ ก็จะโทรมาตลอดเวลาเหมือนกัน
ไหนคะ
ตอนนี้ได้รับรางวัลเงิน 500 เหรียญดีใจมากครับ
100 ดอลครับ
เงินติด wallet ไป 50 เหรียญครับ
100 เหรียญ USD
สำหรับคนที่ยังไม่ได้มานะครับ ก็เชิญชวนให้มาที่งานสัมมนาของ HFM นะครับ เพราะว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกครับผม ได้เงินด้วย ครับ
สนุกดีครับของ HFM มีความฮาเพราะว่าอาจารย์ทุลิต
ก็จะเห็นคนหลากหลายอายุนะครับทั้งสว และก็จะเห็นคนรุ่นใหม่ฮะก็สนุกดีฮะแล้วเรามาทำความรู้จักกันครับ